นางรำไทยจอมใจกษัตริย์เขมร ถูกฝรั่งเศสไล่ออกนอกประเทศเมื่อมีข่าวจะขึ้นเป็นราชินี นางรำไทยจอมใจกษัตริย์เขมรหรือนางฟ้ารัตนโกสินทร์หรือซินเดอเรลล่าสยาม เป็นสมญานามของนางรำไทยคนหนึ่งในสมัยรัชกาลที่เจ็ดซึ่งเป็นข่าวโด่งดังไปหลายประเทศทั้งเอเชีย ยุโรป จนถึงอเมริกาว่ากำลังจะขึ้นเป็นราชินีของกัมพูชา ราชสำนักเขมรก็ไม่ได้ปฏิเสธข่าวนี้ แต่น่าแปลกใจที่ฝรั่งเศสผู้ปกครองเขมรกลับเต้นแรงเต้นกา นอกจากจะบีบให้หนังสือพิมพ์ไทยงดเสนอข่าวนี้แล้ว ยังไล่นางรำผู้เป็นต้นข่าวออกจากกัมพูชาด้วย นางรำผู้นี้เป็นที่รู้จักกันทั่วไปในชื่อแพนเรืองนนท์ เกิดที่บ้านหลานหลวงในเขตป้อมปราบศัตรูพ่าย เป็นบุตรีของนายภูลเรืองนนท์และนางแป้นเรืองนนท์ ครอบครัวที่สืบทอดการแสดงละครชาตรีมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สาม เธอจึงซึมซับการแสดงละครชาตรีมาตั้งแต่เด็ก เมื่อโตเป็นสาวสวยจึงได้รับบทนางเอกของคณะ เรื่องราวอันโด่งดังของเธอปรากฏขึ้น เมื่อนายแอนดริวเอฟรีแมนนักหนังสือพิมพ์ชาวอเมริกัน ที่เข้ามารับหน้าที่เป็นบรรณาธิการหนังสือพิมพ์ภาษาอังกฤษบางกอกเดลิเมล์ ที่นายฟรีแมนอ้างว่าพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงเป็นเจ้าของ เป็นผู้เปิดเผยเรื่องนี้ในบางกอกเดลิเมล์ แล้วยังเอาไปพิมพ์เผยแพร่ในอเมริกาด้วย ในหนังสือชื่อ Bow Women and White นายฟรีแมนเขียนไว้ว่า เขารู้เบาะแสเรื่องนางสาวแพนครั้งแรกเพราะนักข่าวคนไทยของบางกอกเดลิเมล์ที่ชื่อประสุทธิ์ ที่บังเอิญได้ยินผู้หญิงกลุ่มหนึ่งลงรถไฟที่สถานีหัวลำโพง และซุบซิบกันถึงเรื่องที่แม่ของนางสาวแพนเล่าให้ฟัง ขณะเดินทางจากอรัญญประเทศมาด้วยกันว่า ลูกสาวของเธอกำลังจะได้รับแต่งตั้งให้เป็นราชินีกัมพูชา ด้วยสัญชาตญาณของนักข่าว ประสุทธิ์จึงรีบตามไปจนพบแม่ของนางสาวแพน ซึ่งรูปลักษณ์ดูเหมือนจะเป็นชาวนามากกว่าจะเป็นนางละคร ประสุทธิ์บรรยายถึงลักษณะการแต่งกายของแม่ว่าที่ราชินีกัมพูชาว่า เธอสวมสร้อยเงินมีเหรียญทองสลักรูปพระเจ้าแผ่นดินกัมพูชาห้อยอยู่ เมื่อถามว่าทำไมเธอจึงคิดว่าลูกสาวจะได้เป็นราชินีกัมพูชา เธอก็บอกว่า เพราะพระมหากษัตริย์กัมพูชามีบัญชาให้อาลักษณ์หลวงบันทึกตำแหน่งของลูกสาวเธอว่าเป็นเจ้าจอม และพระราชทานนามใหม่ให้นางสาวแพนว่าศรีสุวัฒน์อำไพพงศ์ ประสุทธิ์จึงรายงานข่าวนี้ให้บก.โดยด่วน นายฟรีแมนได้นำเสนอเป็นข่าวเด่นทันทีและพาดหัวข่าวว่า นางรำสยามอาจได้เป็นราชินีกัมพูชา รายงานข่าวนี้ทำให้นางสาวแพนเรืองนนท์โด่งดังถูกกล่าวขานกันกระหึ่มเมือง ในการให้สัมภาษณ์แม่ของนางสาวแพนเล่าว่า เธอและลูกตระเวนแสดงละครอยู่ที่พระตะบอง แต่ตอนนั้นเศรษฐกิจไม่ดีมีคนดูละครน้อยจึงคิดจะปิดวิกกลับกรุงเทพ แต่ในเย็นวันหนึ่งขณะเปิดการแสดงอยู่ผู้ดูแลคณะได้เข้ามากระซิบว่า สมเด็จพระศรีสุวัตมุนีวงศ์กษัตริย์เขมรประทับอยู่ในกลุ่มผู้ชม และในคืนต่อมาก็เสด็จมาชมอีก เธอเห็นพระองค์ทรงปรบพระหัตถ์เสียงดังเมื่อลูกสาวของเธอปรากฏตัว รุ่งขึ้นอีกวันคณะละครเร่ถูกเรียกตัวให้ไปแสดงเบื้องพระพักตร์ในพระบรมมหาราชวังที่กรุงพนมเปญ และมีรับสั่งให้นางสาวแพนเข้าเฝ้าเป็นการส่วนพระองค์ในวันรุ่งขึ้น เมื่อฉันไปถึงพระองค์ทรงทักทายอย่างเป็นกันเองและตรัสชมว่าลูกสาวของฉันสวย พระองค์ทรงตรัสขอแพนจากฉันซึ่งฉันยินยอมพร้อมใจอยู่แล้ว พระองค์ทรงตรัสถามอีกว่าพ่อของแพนจะยินดีเหมือนฉันหรือไม่ ฉันกลับทูลว่าเขาต้องยินดีเหมือนกัน แต่พระองค์ไม่ยึดคำของฉันทรงรับสั่งให้ฉันโทรเลขเรียกสามีให้เดินทางไปกรุงพนมเปญ พ่อของนางสาวแพนที่แสดงเป็นตัวตลกประจำคณะที่กรุงเทพได้รีบเดินทางไปกรุงพนมเปญ และยินยอมยกลูกสาวให้กษัตริย์กัมพูชา พระองค์จึงพระราชทานบรรดาศักดิ์หลวงให้เป็นการตอบแทน ส่วนนางสาวแพนไม่ได้ยินดียินร้ายในเรื่องนี้จนแม่ต้องกำชับว่า อย่างโง่ รู้ไหมว่านี่เป็นหนึ่งในล้าน หนึ่งในร้อยล้านที่จะเกิดขึ้นในชีวิตของนางละครทั้งหลาย จากนั้นก็จัดแจงแต่งตัวนางสาวแพนด้วยผ้าซิ่นและเสื้องดงามที่สุดเท่าที่มีพาเข้าไปถวายตัว หลังจากถวายตัวได้ สามสี่ วันสมเด็จพระศรีสุวัตมุนีวงศ์ทรงประกาศว่า จะทรงสถาปนานางละครชาวสยามผู้นี้เป็นเจ้าจอม และทรงดำริว่าหลังจากพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพพระเจ้าศรีสวัสดิ์พระราชบิดาที่สวรรคตเมื่อสองเดือนก่อน จะสถาปนาให้เป็นราชินีหรือมเหสีอันดับหนึ่งต่อไป จากชายาที่มีอยู่ห้าองค์ แม่ของเจ้าจอมแพนกล่าวว่า ทรงมอบให้เจ้าจอมเป็นผู้ถือกุญแจหีบทรัพย์ส่วนพระองค์ และดูแลเครื่องทรงพระกระยาหารรวมทั้งกิจการฝ่ายใน ก่อนที่ฉันเดินทางกลับมา ทั้งสองคนกำลังมีความสุขมาก แพนได้พิสูจน์ให้เห็นว่าเธอเป็นภรรยาที่ดีได้เท่าๆกับเป็นนางรำ เมื่อบางกอกเดลิเมเสนอข่าวนี้ออกไป สำนักข้าหลวงฝรั่งเศสในพนมเปญก็เต้นผาง สั่งมาทางกงสุลฝรั่งเศสประจำสยาม กงสุลที่สยามจึงโทรศัพท์ถึงบก.ฟรีแมนด้วยตัวเองว่า เรื่องที่คุณลงพิมพ์เกี่ยวกับกษัตริย์มุนีวงศ์นั้น ผิดทั้งหมด พร้อมกับแจ้งว่าผมกำลังจะส่งแถลงการที่เราร่างไว้แล้วไปให้คุณ ต้องการให้คุณตีพิมพ์แถลงการนี้ตามที่เราเขียน นับจากนี้เราต้องขอให้คุณหยุดเขียนถึงเรื่องของพระองค์กับเด็กสาวคนนี้ เมื่อบก.ถามถึงเหตุผลที่ขอร้องไม่ให้เขียน กงสุลฝรั่งเศสบอกว่า เพราะทั้งหมดเป็นเรื่องไร้สาระ หลังจากกงสุลวางสายไปไม่นานแถลงการก็มาถึงมีข้อความว่า ตามข่าวที่สถานกงสุลฝรั่งเศสได้รับจากเจ้าหน้าที่ผู้มีอำนาจสูงสุดในพนมเปญ ข่าวลือกับเรื่องที่จะมีการสมรสของพระมหากษัตริย์กัมพูชากับนางละครชาวสยามนั้น เป็นเรื่องที่ไม่มีมูลความจริงโดยสิ้นเชิง จริงๆแล้วนางละครคนนี้ ได้รับการว่าจ้างให้อยู่ในคณะนาฏศิลป์หลวงที่กรุงพนมเปญ และมีสถานภาพเช่นเดียวกับนางละครคนอื่นๆที่เป็นชาวกัมพูชา เดอะเดลิเมเสียใจอย่างยิ่งที่ทำให้สาธารณชนเข้าใจผิดเกี่ยวกับความสัมพันธ์นี้ บก.เอาคำแถลงการนี้ไปให้ผู้บริหารคือ กรมพระสวัสดิวัฒน์วิสิทธิ์ซึ่งเป็นพระราชบิดาของสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีพระบรมราชินีในรัชกาลที่เจ็ด เมื่อทรงอ่านแล้วกรมพระสวัสดิ์รับสั่งว่า ตามประเพณีของชาวสยามกับกัมพูชาแล้ว นางสาวแพนเป็นชายาของกษัตริย์มุนีวงศ์ซึ่งพระองค์สามารถสถาปนาเธอเป็นราชินีได้หากพระองค์มีพระประสงค์เช่นนั้น นายฟรีแมนยังได้ไปปรึกษากับเสนาบดีสยามอีกหลายคนด้วยคำถามว่าทำไมฝรั่งเศสถึงต้องการปิดข่าวนี้ คำตอบที่เขาได้รับก็คือเสียงหัวเราะ อย่างไรก็ตามด้วยอำนาจแฝงบางอย่าง ทำให้บางกอกเดลิเมต้องลงแถลงการนี้ แต่ได้ตัดประโยคสุดท้ายที่ว่าเดอะเดลิเมเสียใจอย่างยิ่ง ที่ทำให้สาธารณชนเข้าใจผิดเกี่ยวกับความสัมพันธ์นี้ออกไป หลังจากนั้นบางกอกเดลิเมก็ยังส่งนักข่าวติดตามบิดานางสาวแพน แม้จะไม่มีข่าวเกี่ยวกับนางสาวแพน แต่สถานทูตฝรั่งเศสก็ยังไม่เลิกรา ออกแถลงการฉบับที่สองอีกว่า กษัตริย์ศรีสุวัฒน์มุนีวงศ์แห่งกัมพูชาทรงไม่พอพระทัยและปฏิเสธข้อมูลที่คลาดเคลื่อนไร้สาระ จากการให้สัมภาษณ์ของบิดามารดานางสาวแพน จึงทรงบัญชาให้ส่งตัวนางสาวแพนกลับกรุงเทพทันที นางสาวแพนได้กลับมาถึงกรุงเทพในวันรุ่งขึ้น แต่ปฏิเสธว่าสมเด็จพระมุนีวงศ์ส่งเธอกลับมา เธอบอกเพียงว่ากลับมาเยี่ยมน้องชายที่กำลังป่วย พระองค์ไม่ต้องการให้ฉันออกมา พระองค์ทรงยินยอมก็ต่อเมื่อฉันสัญญาว่าจะมาไม่กี่วัน และจะรีบกลับไปหาพระองค์ ฉันยังเป็นชายาของพระองค์อยู่ สถานทูตฝรั่งเศสได้ตอบโต้ด้วยการออกแถลงการอีกสองฉบับ แต่ส่งไปที่หนังสือพิมพ์สยามออฟเซิร์ฟเวอร์และบางกอกไทม์ ไม่ได้ส่งให้บางกอกเดลิเม มีข้อความว่า เราได้รับแจ้งจากสถานกงสุลฝรั่งเศสว่า นางสาวแพนได้ถูกขับออกจากกัมพูชา ในฐานะบุคคลไม่เป็นที่พึงปรารถนา และเธอจะไม่ได้รับอนุญาตให้กลับมาที่กรุงพนมเปญอีก นายฟรีแมนยังเปิดเผยด้วยว่านายเรมอนด์ บี สตีเฟนที่ปรึกษาชาวอเมริกันของกระทรวงต่างประเทศไทยได้เรียกเขาไปพบและถามว่า ผมไม่เข้าใจเลยว่าทำไมคุณถึงให้พื้นที่มากมายกับข่าวไร้สาระเกี่ยวกับนางละครกับกษัตริย์กัมพูชา ทั้งยังบอกเชิงสั่งสอนอีกว่าผมเห็นด้วยกับทางฝรั่งเศสว่ามันไร้สาระมากและคุณต้องหยุดตีพิมพ์ข่าวเกี่ยวกับเรื่องนี้ จากนั้นข่าวของนางสาวแพนกับกษัตริย์มณีวงศ์ก็ค่อยๆหายไปจากหน้าหนังสือพิมพ์ แต่ก็มีปฏิกิริยาจากผู้อ่านบางกอกเดลิเมล์ได้ส่งจดหมายไปกองบรรณาธิการ แสดงความขุ่นเคืองที่ฝรั่งเศสได้กระทำต่อสตรีชาวสยามและเรียกร้องให้ฝรั่งเศสขอโทษนางสาวแพน ที่กล่าวหาเธอว่าเป็นบุคคลไม่เป็นที่พึงปรารถนาของราชสำนักกัมพูชา ฟรีแมนได้เขียนในหนังสือของเขาไว้ว่า นางสาวแพนเก็บตัวอยู่ในบ้านของบิดา มีเจ้าของวิกละครต่างๆ มาเสนอค่าตอบแทนจำนวนสูงถึงคืนละสามร้อยบาท เพื่อให้เธอไปปรากฏตัว ซึ่งเงินจำนวนดังกล่าวเทียบเท่ากับรายได้ที่เธอจะหาได้ ในฐานะนางละครในหนึ่งปี แม้แต่คณะละครเพลงต่างชาติ ที่กำลังแสดงอยู่ที่กรุงมะนิลา ยังติดต่อให้เธอเดินทางไปอเมริกา นางสาวแพนได้ปฏิเสธข้อเสนอทั้งหมดด้วยเหตุผลว่า ฉันไม่ใช่นางละครอีกต่อไปแล้ว ฉันเป็นชายาของพระเจ้าแผ่นดินกัมพูชา ฟรีแมนปิดบันทึกชะตาชีวิตซินเดอเรลล่าสยามในหนังสือของเขาไว้ว่า พระเจ้ามุนีวงศ์มองหาหญิงคนใหม่ที่ทางฝรั่งเศสยอมรับมาเป็นราชินีของพระองค์ ท้ายสุดนางสาวแพนกลับไปใช้ชีวิตที่ไม่มีใครรู้จักเช่นเดิม เธอกลับไปเป็นนางละคร ร่วมคณะกับมารดาและบิดาที่ยังแสดงเป็นตัวตลกในคณะละครต่อไป หลังจากข่าวโด่งดังสงบลงได้สองปี แพนเรืองนนท์ได้สมรสใหม่กับชายผู้เป็นนักแสดงด้วยกัน มีบุตรสาวคนหนึ่งซึ่งยึดการเป็นนางละครเช่นเดียวกับแม่และยาย แพนเรืองนนท์เสียชีวิตเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ขณะอายุได้ หกสิบห้า ปี ปิดฉากชีวิตนางรำไทยจอมใจกษัตริย์เขมร